เอาเลยครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง Tutor ที ดี อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการอัปเดตนะครับสำหรับเกม Mir โฟร์ หรือ MIR4 นะครับประจำวันที่ สอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นั่นเอง โดยรายละเอียดการอัปเดตจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยการอัปเดตประจำวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ ตัวเกมนะครับจะทำการอัปเดต Chapter หนึ่ง นั่นเองนะครับ หรือคือหมอกแห่งสงครามครับ โดยรายละเอียดของ patch นี้นะครับจะมีการอัปเดตอาชีพใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คืออาชีพพลหน้าไม้นั่นเอง และยังตามมาด้วยระบบเปลี่ยนคลาสนะครับ รวมถึงระบบการฝึกฝนลำพัง และการอัปเดตเพิ่มบอสจักรพรรดิสีเลือดอุตุกัน รวมถึงโปรแกรม ดี เอส พี Draco Stacking โปรแกรม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเจาะลึกในแต่ละหัวข้อกันเลยนะครับ ว่าในการอัปเดตนั้นน่ะมันมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่อัปเดตแรกกันนะครับ ก็คือพลหน้าไม้นั่นเอง ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะครับคือการเพิ่มอาชีพใหม่เข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะครับผม โดยอาชีพนี้นะครับจะใช้อาวุธหลักเป็นหน้าไม้นะครับและจะมีค่า status ที่โดดเด่นในเรื่องของการหลบหลีกนะครับ และในเรื่องของการโจมตีด้วย critical นั่นเอง และในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมพลหน้าไม้เนี่ยจะมาในรูปแบบของการสร้างตัวละครใหม่นะครับ รวมถึงยังเป็น choice ตัวเลือกนะครับสำหรับการเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอาชีพในเกมอีกด้วย และในระบบต่อมานะครับที่เชื่อมโยงกับข้อแรกนะครับก็คือระบบของการเปลี่ยนคลาสนั่นเองนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนคลาสของเกม Mir โฟร์ เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนคลาสที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราสามารถกลับไปเป็นคลาสเดิมได้ด้วยนะครับภายใน สามสิบ นาทีและขั้นตอนและเงื่อนไขในการเปลี่ยนนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยการที่เราจะเปลี่ยน phase ครั้งแรกนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับคือเราห้ามอยู่ในปาร์ตี้นะครับหรือว่ากำลังลง dungeon อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอันดับที่สองนะครับเราจะต้องอยู่ในเมืองเท่านั้นนะครับผมและเงื่อนไขสุดท้ายนะครับก็คือเงินนั่นเอง โดยเราจะต้องเตรียมเงิน หนึ่ง ล้านทองแดงสำหรับครั้งแรก และในครั้งที่สองนะครับครั้งที่สาม และครั้งที่สี่นะครับจะต้องใช้เป็นเหรียญทองนะครับ โดยครั้งที่สองนะครับที่เราเปลี่ยนจะใช้ สี่พัน ทองครับ และในครั้งที่สามนะครับใช้ แปดพัน ทองครับ และครั้งสุดท้ายครับครั้งที่สี่ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ทองนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยน สี่ ครั้งเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะมีตัวละครทั้งหมด ห้า ตัวนะครับในตัวละครเดียวเลย ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนร่างกลับไปกลับมาได้นะครับในร่างที่เราได้ทำการซื้อเอาไว้นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคาดไม่ถึงไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือสิ่งของครับที่เราสวมใส่อยู่จะไม่สามารถนำกลับมาใช้กับอีกตัวได้นะครับ อย่างเช่นกรณีที่ผมจะยกตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับผม สมมุตินะครับผมปัจจุบันเลเวลห้าสิบนะครับกำลังเป็นอาชีพเมจอยู่นั่นเอง ซึ่งเมื่อผมได้ทำการนะครับเปลี่ยนอาชีพเป็นหน้าไม้ของทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ เสื้อผ้านะครับ หรือว่า skill สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะไม่สามารถเชื่อมโยงไปกับอาชีพใหม่ได้นะครับ จะต้องหาใหม่ทั้งหมดเลยนะ แต่สิ่งของทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยจะเด้งออกไปอยู่ที่ช่องเก็บของนะครับ โดยจะล็อกให้เราอัตโนมัตินะครับ และสิ่งที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ก็คือพวก quest ต่างๆนะครับ รวมถึงการทำพิชิตและคัมภีร์ พวกนี้นะครับจะยังอยู่คงเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนหรือหายไปไหนแน่นอน ซึ่งการเปลี่ยนนะครับก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่คลิกเข้าไปในช่องวิชานะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นอาชีพอะไรนะครับ แล้วก็จ่ายเงิน หนึ่ง ล้าน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกลายเป็นตัวละครใหม่อาชีพใหม่นั่นเอง และเรายังสามารถกดกลับไปเป็นตัวเดิมได้นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนครั้งแรก แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือเราจะต้องหาของใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าใครรับข้อเสียตรงนี้ได้นะครับ ก็จัดไปเลย และในส่วนนะครับของการอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนลำพัง รวมถึงบอสพิเศษจักรพรรดิสีเลือดอุตุกันนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ ผมก็เลยยังไม่สามารถที่จะลง detail ลึกๆในเรื่องของพวกนี้ได้นะครับ แต่คร่าวๆแล้วก็คือฝึกฝนเนี่ยน่าจะให้เราเป็น dungeon ส่วนตัวหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะต้องรอดูกันจริงๆนะครับผม และในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ ดี เอส พี โปรแกรมนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันเนอะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการอัปเดตในวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผมได้นำมาเจาะลึกรายละเอียดนะครับ ในส่วนที่สามารถหาข้อมูลมาให้คุณได้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนนะครับที่ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีอะเนอะผมก็พยายามที่จะไปหานะครับข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ มาเพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจคร่าวๆกันก่อนที่จะมีการอัปเดตจริงเนาะซึ่งถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ หรือว่าช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ก่อนที่การอัปเดตจะมาได้นะครับ ก็กราบขอไลค์ขออะไรสักนิดนึงแล้วกันเนาะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คนก็เริ่มมาดูคลิปผมเยอะขึ้นนะครับ จากซีรีส์ Mir four ที่ผมทำออกมานะครับผมก็เลยอยากจะให้มันกระจายออกไปให้มากกว่านี้อีกนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนั่นเองนะครับ มาเยอะแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะครับ บ๊ายบาย เพราะลามันไปก่อนไง <laughs>